สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ ช่องย่าหนิงกกตูมพารวยนะคะ ค่ะ ก็เรามาดูนะคะ มาดูวันนี้นะคะ ลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนานะคะ อ่า เราล่างนะคะ ล่างเจ็ด เก้าเจ็ดเก้าสี่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าแปดนะคะ คือล่างไม่กลับค่ะ ไม่กลับนะคะ อ่า ตัวนี้คือไม่กลับนะคะ เด่นนะคะ เด่นตัวนี้นะคะ เด่น ล่างนะคะ อ่า ส่วนบนนะคะ บนนี้กลับให้เรียบร้อยนะคะ บนนะคะ อ่า ส่วนบนนะคะ ก็จะ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สามหนึ่งหนึ่งสามนะคะ บนนะคะ อ่า นี่ก็คือ ลาวพัฒนาแนวทางค่ะ แนวทางของลาวพัฒนานะคะ อ่า จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่า เราเป็น หวยคำนวณนะคะ คือ เป็นการคำนวณนะคะ แนวทางคำนวณนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ค่ะ ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แค่นั้นนะคะ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ เราพัฒนาเรานะคะ จะมีล่างมีบนนะคะ ส่วนตัวล่างนะคะ ก็มี เก้าเจ็ด เก้าสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าแปด ไม่ต้องกลับนะคะ ล่างนะคะ อ่า ส่วนบนนะคะ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ หนึ่งสามสามหนึ่ง นะคะ ค่ะ ก็ ลุ้นกันค่ะ หลังจากที่รัฐบาลไทยของเราก็หลุดไปนะคะ หลุดไป อ้าว ไม่เป็นไร หลุดแล้วมาต่อกับลาวพัฒนานะคะ ค่ะ ก็เป็นแค่ความบันเทิง ความสนุกสนานความบันเทิงนะคะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องซื้อมากนะคะ แค่น้อยๆนะคะ เป็นเพียงการสนุกสนานเฉยๆนะคะ ค่ะ ก็ ไม่ต้อง อ่า เน้นนักเนี่ยนะคะ ก็แค่แนวทาง แค่ความบันเทิงนะคะ ค่ะ ก็ อ้าว เราก็ตามนี้ด้วยนะคะ คือล่างนี้ไม่ต้องกลับ เก้าเจ็ด ไม่ต้องกลับ เก้าสี่ ไม่ต้องกลับ เก้าหนึ่ง ไม่ต้องกลับ เก้าสอง เก้าแปด นะคะ ไม่กลับนะคะ ค่ะ เราก็ แค่เป็นแนวทางของเราแค่นั้นนะคะ ค่ะ ส่วนบนก็ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะคะ หนึ่งสามสามหนึ่ง นะคะ ค่ะ ก็ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ แค่เป็นแนวทาง เพียงแค่เป็นแนวทางแค่นั้นเองนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆค่ะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ